นู่น อืม ใช่มั้ย
เพื่อให้ เขาอะ คือชำระดอกเบี้ยให้ทางเจ้าของเงินให้ได้แค่นั้นเอง
คือพี่จะบอกให้ว่าหนึ่ง ของเราเนี่ยผิดตั้งแต่ ประกอบกิจการสินเชื่อแล้วเราเหมือนประกอบกิจการสินเชื่อแต่ว่าเป็นการ
ก็เหมือนเราก็เป็นในหน้าค่ะ
อำพรางโดยใช้รถยนต์รับจำนำเข้าใจไหม
เราก็เป็นในหน้าเขาด้วย
สองคือเราคิดอัตราดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนดอยู่แล้ว
อันนั้นเข้าใจอยู่
สองข้อแล้วตอนเนี้ยเราก็จบละ ถูกไหม เออ มันก็ผิดตั้งแต่แรกแล้วไง
ก็เข้าใจอยู่
เออก็ถูกไงฉะนั้นผมบอกกันตรงๆ
ก็เข้าใจอยู่
มีประมาณ6-7 คันแหละที่รู้เลยเนี่ยนะ
ใช่ใช่
โทรศัพท์เราอยู่ไหนโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่เอ้ามาตรวจสอบก่อน ให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบดูคุยกันแล้วรถไปไหนเนี่ย เราอะโทรไปหาเขาว่าจะขายรถเขา อะไรเขาเข้าใจป่ะ
พี่อยู่เฟรมหลังกันหน่อย
มีไหมล่ะที่เราจะขายรถเขา
อยู่เฟรมหลัง
ไม่มีอ่ะ
มีเขามีคลิปเสียงเขาเอามาให้เขามาร้องเนี่ยโทรแต่ต้องขายเรา เข้าใจไหม เราไปถึงเขาขายแล้วนะอะไรนะแล้วรู้สึกเขาจะท้องด้วยอะไรด้วยอะไรด้วยก็เขามาไม่ได้ จะไปคลอดลูกด้วยอะไรเนี่ยแหละเข้าใจไหมเขาก็กลัวว่าเขาจะเสียหายสูญหาย
โอ้ไม่มีอะค่ะไม่เคยโทรไปเช็คเลยไม่เคยโทรไปบอกใครด้วย
อ่า
ไม่เคยที่จะแบบ เดี๋ยวฉันจะไปนู่นไปนี่นะอะไรเงี้ยไม่มีค่ะ
เอางี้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 ฟังนะ ค่อยๆคิดพูดดีๆ
อ่า
ทุกอย่างที่พี่มาเนี่ยพี่มาด้วยพยานหลักฐานดีๆทั้งนั้นแหละว่าที่เราพูดโทรไปหาใครบ้างเราคิดย้อนไปเกิน
อยู่ข้างในห้อง
ด้วย
รับจำนำเข้าใจไหมสองคือเราคิดราคาดอกเบี้ยเกินกำหนดทั้งหมดอยู่แล้ว
อ่าฮะเข้าใจอยู่
สองข้อแล้วตอนเนี้ยเราก็จบละ ถูกไหม อ่า มันก็ผิดตั้งแต่แรกแล้วไง
ก็เข้าใจอยู่
เออก็ถูกไงฉะนั้นถึงบอกไงตรงๆ
ก็เข้าใจอยู่
มีประมาณ6-7 คันแหละที่รู้เลยเนี่ยนะ
ใช่ใช่
โทรศัพท์เราอยู่ไหนโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่เอามาตรวจสอบก่อน ให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบดูคุยกันแล้วโลดไปไหนเนี่ยเรียกพ่อไหม ขออนุญาตนะอันนี้น้องเอใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าคือที่
ใช่